สวัสดีค่ะ วันนี้โม Channel ค่ะอยู่ในเกม Mega Luxery Bus Tycoon นะ ก็จะมาอีกคลิปหนึ่งละกัน ว้าว โอ้กะว่าจะทำบั๊กนิดหนึ่งกะว่าไม่รู้มันทำได้ไหมแบบกระโดดออกไปกระโดดนอกมั้ง อืม ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้แค่คิดบั๊กใหม่ เอส่วนใหญ่เกมบางเกมมันทำอย่างเงี้ยมันก็แบบมีโอกาสหลุดออกไปได้ Painting ของปลอมใช่ไหม ตังสองหมื่นหนึ่ง และทำไมผมต้องมีชั้นมหาศาลอันนี้ประโยชน์ก่อน เนี่ยตังไม่พอคิมต้องการตังเพิ่ม คืออะไร อ๋อ เอาตังกลับมาแค่นี้ไม่น่าถึงหมื่นดอลลาร์หรอกมั้ง อีแล้วประตูผมคงต้องเปิดประตูนี้ รอปิด โอ้แพงมากแล้วผมก็สามารถลงมาตรงนี้ได้ ว้าว แล้วผมก็สามารถเดินทะลุได้ ผมก็สามารถนั่งได้แทนที่มันไม่นั่งโต๊ะ ลองเปิดทีวีได้ไหมทำมา ข้าไปซื้ออะไรอ่ะ ไปดูก่อน ต้องเดินเหมือนคนปกติ ไม่ใช่แบบวาร์ปเหมือน Enderman ใน Minecraft หรอก นั่นเลยแบบคนปกติ แล้วเขาให้ไปตรงนั้นทำไม แล้วผมก็ต้องขึ้น โอ้ต้องขึ้นทางนี้ เอามาแล้วฮอกอายุเยอะมาก มาเร็วคุณฮอก อายุแปดสิบสี่ถ้าฮอกอายุถึงร้อยผมก็คงติดอันดับหมาที่อายุเยอะมากที่สุดในโลก นี่ผมยังไม่เสร็จหรอกผมเพิ่งรู้ตัวเนี่ย ต้องซื้อของแพงทำไมแทนที่มันก็มีของที่ราคาถูกตรงนี้ โอ้สวย อ๋อถ้ามันมีรองตรงนี้คนสบายเนี่ย โซฟาแชร์ให้นั่งอะไรเรานั่งไม่ได้ อ้อ โต๊ะกินข้าวเราก็นั่งไม่ได้นะฮอก แปดสิบหกแล้วเหรออายุเยอะจุง เยอะกว่าคนเลี้ยงอีก <laughs> เยอะมากอะ อายุโอ้ แล้ว แล้วมีแค่นี้เนี่ยเนี่ย ฉีดแลมพรำที โซฟาเอออ๋อผมซื้อนี้มา plant fire เอ๊ะ น่าว่าอะไร ต้องมีอีกสิ อ๋อ we want you พวกเราต้องการคุณ ไม่ กินกินเร็วฮอกจะได้อายุเพิ่ม ไม่รู้ทำไมฮอกหิวเร็วขนาดนะ Fireplace มาอ่าซึ่งมัน ซึ่งมันแบบ ไม่สามารถ ถ้าสิ่งผมอยากทำได้ก็คือให้มันเปิดออกมาผมก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็อุ่นๆอุ่น คาโนพาย ยิปปิ โอ้ได้ Roblox Award ได้เหรอผมเก่งจัง ต้องการเป็นอีก เดี๋ยว ด้านล่างด้านบน กระแดก มันใหญ่มากมันมันซุปมันเอามันเอาต้า hyper super mega luxury เพราะใครมันจะไปสร้างรถบัสที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วใครมันจะทำอย่างนี้ได้ แล้วคิดดูใครมันจะซื้อประตูที่ราคาแพงหมื่นสองพันห้าสิบดอลลาร์ ถ้าคำนวณในประเทศไทยมันก็ประมาณสามแสนกว่าไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ใช่ เออฮอก อายุใกล้หนึ่งร้อยแล้วนะ เธอจะเป็นคนที่แก่มากที่สุดในโลกแล้วนะเป็นหมาที่แก่สิ แบบให้แบบวางรัวสแปมสแปมสแปมก็ลงมาลงมาลงมาแล้วก็ได้อาหารแบบเต็มตรงนี้เลยไม่ได้หรอ ทำไม มันไม่ make sense เลยไม่เล่น Door wooden floor window เมื่อกี้ผมซื้ออะไรไป ซื้อผมก็ได้ตังค์กลับมา ว้าวผมรวยมาก รวยจนต้องทำไมต้องซื้อของราคาแพงขนาดนี้ด้วย ถ้าผมมีทรัพย์ประมาณสองแสนดอลลาร์ผมก็น่าจะ สร้างทั้งหมดสร้างประมาณถึงด้านล่างถึงตรงนี้ก็น่าจะได้นะ อ๋อทุกคนดูสิ อืมประตูเนี่ยก็น่าจะแค่ ร้อยกว่าดอลลาร์นะ ไม่น่าถึงหมื่นนะ หมื่นนี่แสนกว่าบาทเลยนะ ผมต้องไปตรงไหน ผมต้องซื้ออันนี้ ผมได้ห้าวิแปดพันดอลลาร์ ก็ถือว่ารวยอยู่แหละ เป็นธุรกิจที่ดีมาก ไม่ต้องทำอะไร แค่ยืนรอตังค์แล้วคุณก็ได้ตังค์มา แต่มันไม่มีจริงหรอก ไปดูอายุฮอกกัน ไปดูอายุฮอกก่อน ต้องเอาตังค์ไปด้วยเผื่อฮอกหิวหาร ฮอก หนึ่งร้อยหนึ่งแล้ว นายเป็นหมาที่เธอเป็นหมาที่แก่มากที่สุดในโลกแล้ว เพิ่งรู้นะว่าเรามีหมาหมาที่แก่ขนาดนี้ ฉันอยากรู้ว่าฮอกมีอายุถึงพันปีได้ไหม น่าสนใจแฮะ น่าสนใจมาก interesting มาก เจนนอล เออ เล่นสิ เล่นสิ อี มันไม่เล่นให้ ไม่เป็นไร นาย modern lamp ต้องเป็นนี้ตลอดนี่ไม่ใช่ modern lamp นี่มันเป็นลาวาไม่ใช่หรอ ลาวา lamp เนาะทำไมมันไม่ขยับผมเศร้าอะ ทำไมผมรู้สึกว่าต้นไม้มันแพงขึ้นเทียนนิดเนี่ย <laughs> มันแพงขึ้นทีละนิดน่ะ อ้าทำไมมันต้องแพงขึ้นนอนหายหนึ่งฮอกอายุเท่าไหร่แล้วไปดูวันเกิดฮอกก่อน Happy Birthday to Hawk อายุหนึ่งร้อยห้าแล้วผมต้องซื้อเทียนมาหนึ่งร้อยห้าบาท แล้วถ้าเทียนมันราคาเพิ่มเทียนนี้ผมคงตังหมด เก็บไปกัน น่าดึงแฮะอี คือผมชอบเล่นแบบอันที่มันเหมือนมีที่มันกำลังสืบพันธุ์แล้วมันมีก้อนกลมอะไรก็ไม่รู้เยอะๆเยอะมากบนใบไม้ ผมชอบ เด็ดเศษเล็กๆเด็ดอันเล็กๆมาหนึ่งแล้วก็ดูว่ามันคืออะไร ใช่ผมทำอย่างนั้น แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคือการกำลังสืบพันธุ์ของมันหรือเปล่า ของ ดอกไม้หรือใบไม้หรืออะไรก็ไม่รู้ เอเล โอ้ ทำไม ทำไมเขาเปลี่ยนไปอะ ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไม เซียวลิง ก็สว่างทำไมตรงนี้มัน ฮะ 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 เออ เดี๋ยว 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 ตรงนี้ ตรงนี้ ลองมาตรงนี้ แสงไม่ถึงอ๋อ จริงด้วย แสงไม่น่าถึง ทำไม โอเค ผมไปก่อน ไปดูตังก่อน ถ้าผมต้องโฟกัสแค่ตรงนี้ด้วย ทำไมเขาให้ผมมาตรงนี้ ผม ผม ผมไม่ค่อยชอบแมวมากเท่าไหร่ ผมพูดจริงๆนิดนึงเลยนะ เดี๋ยวผมสามารถซื้อเสืออะไรเนี่ย เอาเสือมาเลี้ยงเนี่ยนะ ผมตังผมน่าจะหายหมดก่อนว่าผมต้องซื้อเนื้อมาเยอะมากให้เสือกิน ทีวี โอเค ขอไปเอาตังก่อน เย้ลูกผมจะไปดูฮอก อายุฮอกก่อน น้องฮอก โอเค หามันแล้วใช่ไหม หิวเอาไปกินเลย ให้หมากินแครอทอ่ะ มันก็มีแหละ แต่มันไม่ <laughs> ไม่น่ามีหมากินแครอทเยอะนะ น่าจะเป็นแบบหมากินอาหารหมา นี่นั่นเขาไม่น่าให้หมากินแครอทมากเท่าไหร่หรอก ใช่ไหม แล้ว เมื่อกี้ผมซื้อได้สองรอบตามผมห้าหมื่นหายเลย ผมจำได้ผมซื้อทีบี มันเป็นเติมเอสผมว่าผมก็ซื้อสามอันหมื่นกว่า ผมก็ซื้อไฟ ไฟ ไฟสี่หมื่นหรือไฟสามหมื่นกว่าหรอ ฮะ อะไรตังห้าหมื่นผมหายเลย เริ่มซื้อทีวีมาสามอันแล้วมันก็เลยเก็บตังค์ผมไปมันเท่านั้น ห้องนี้เสร็จแล้ว แล้วผมอยากรู้ผมต้องเอาเตียง ผมต้องเอาแมวมาเนี่ย อยากรู้ ถ้าเราซื้อเตียงแมวมา อันนั้นผมก็ขายราคาที่ผมซื้อมาแล้วกัน เยอะจุง ขอที่คอเล็กแบบอยู่ด้านหน้าตลอดเลยไหม แค่กระโดดไปแล้วก็ได้ แบบวางที่คอเล็กไว้ตรงนี้หยิบมา แล้วก็ซื้อนี้ แล้วก็วาง แล้วก็ซื้อ โอเค ไปเดินเล่นกันเถอะ ไปดูเมืองเถอะมันเข้าอะไรกันได้ ไป มันแพงมาก มาเร็ว เอโอชน เอขับไป มันทำอย่างนี้มันก็จะช้าลงฮะผมควรขับตรงแถวนี้ มันจะเร็วกว่า แต่ถ้าผมลอดจากตรงนั้นไปปุ๊บผมก็สามารถขับตรงนี้ได้ มันก็จะสปีดเท่าเดิม เสียง โอ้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 เอ้ยเดี๋ยว อยากรู้ร้านนี้ร้านแรกเลย มา อะไรเนี่ย อ่ะเอา เอา เขาหลอกเรา ควรมีสักร้านหนึ่งที่มันแบบเปิดได้ก็น่าจะดีนะ แต่มันไม่มีเลย นะ มันดูเหมือนไม่ได้ติดกันแต่ความจริงมันติดกัน ดูด้านในได้ แต่น่าจะประตูน่าจะง่ายกว่า ก็คือไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเป็นตรงนั้นน่ะ นี่น่าจะมีนะ ถ้ามีคงดี ใส่ของไว้แล้วอะ อย่างแรกดูตรงนี้ก่อนเลย โอ้ โอ้ โอเค ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ ตรงนี้ ชิลเวฟคืออะไร ผมยังไม่รู้จักเลยสัก ผมก็ ดูไม่ได้ ผมเลื่อน ผมซูมออกอย่างไกล แต่มันก็ยังไม่ให้ดู ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย มันเป็น ก็เมื่อกี้ไปดูตึกมาเพิ่ม มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมันเท่าไหร่แล้ว ก็อย่างเช่นตึกนี้เลย รู้เลย ไป ผมทำ challenge ตัวเองนิดหนึ่งดีกว่า ผมเอานี้มานะ ผมจะขับไปให้ถึงที่นั่น ที่ของผมเหมือนเดิม ผมหาไม่เจอมันอยู่ตรงนั้น นะผมให้ผมจะจะ โอ้ my โอเคท่านผมก็ได้แหละ ตังสามแสนเย้สามแสนมีตังสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบดอลลาร์ ฮอก ฮอกหิวไหม โอ้หนึ่งร้อยสามสิบสาม มัน มันแบบเออเดี๋ยวผมก็อยู่อย่างนี้ได้ไม่ใช่หรอ แต่ผมคงต้องก้มลงมา อ้อ ผมอยู่ไม่ได้ ฮอก ออกไม่ได้อ้อแต่ ขึ้นได้บนได้ แต่แต่ไป เห็นว่ากระดูกติดเพราะกระดูกใช่ไหม ติดเพราะกระดูกจริงด้วย ติดผมติดเพราะกระดูก ฮอกเออช่วยรีบกินแครอทอันเดียวได้ไหม ผ่านมาอีก ถ้าผ่านไปอีกปีหนึ่งฮอกจะไม่กินอะไรฮอกคงน่าจะตุยนะ โอเคกินละ แล้วมันผมทำไม่ได้ ฮอกผ่านไปอีกปีนึงแล้วนั่นเดี๋ยวสั่งอาหารให้เราจนแล้วก็เลยสั่งอาหารให้ไม่ได้ เมื่อไหร่ ขี้แมะ ฮอก ผมผมไปแล้วไม่สนฮอกแล้ว ช่วยเติมอาหารให้ด้วย เออไม่ไม่ใช่ผมนะ ให้ฮอกของผม โอเคเบิลมาดูกันว่าเราจะได้เลี้ยงแมวไหมถามอีกหนึ่ง งั้นเราก็ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ผมก็จะได้เอาไปขายทิ้งแต่มันขายไม่ได้ แล้วผมซื้อมาทำไม ให้ผมนอนเหรอ อุ้ยตะ ฮอก เอาเขียนสั่งอาหารให้ฮอกได้ไหม ผ่านมาอีก น่าจะสี่ปีฮอกได้เพิ่งกินอาหาร และฮอกก็ไม่กิน เอา โอเคต่างละ สี่ปีฮอกก็ยังไม่กินอาหาร ฮะ Stone floor Potted plant โอ้ pot plant hanging plant โอเค ดูเหมือนเป็นห้องที่สร้างไว้แบบแบบเราไม่มีอากาศหายใจอุตส่าห์การให้ว่ายน้ำหายใจมาแล้วมาสู่ตรงนี้คุณก็จะได้อยู่เหมือนคล้ายอยู่ในสวรรค์ ทำไมไม่เอามาต่อกันมันขัด แพน Modern couch Modern couch ให้เรามานั่งแบบเอ้ยเพื่อนอะไรบ้างเหรอวันนี้มีอะไรบ้างเหรอเอ้ยไม่มีอะไรเอ้ยไม่ดูเลย Modern table แล้วมันก็ดูเหมือนเป็นมันมันมันคือกระจก กระจกหนาใช่มันคือกระจกหนาแล้วมันประตู แพงจัง แล้วผมต้องซื้อตรงไหนต่อทำไมผมต้องซื้อของ Basic Window โอ้ โอเค เข้าใจได้อยู่มั้ง ผมซื้อห้องนี้เสร็จแล้วผมก็ต้องสามารถซื้อไลออนได้ ผมไม่ซื้อไลออนหรอก เกมนี้แต่ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันไม่มีไลออนอยู่ในนี้ แล้วผมซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้เพื่อนแหละมันก็ต้องมีเฮลิคอปเตอร์มาให้ด้วย ฮอก เออ ผ่านมาอีกสี่ปีได้กินแค่ชิ้นเดียวนะฮอกเนี่ยหรือสองชิ้นก็ไม่รู้จำไม่ได้ เสียงฟินมากเลย ขอไม้กวาดนั่นได้ไหม กลับมา อุตส่าห์จ่ายตังค์ กลับมา อยู่ไหน กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา เออ กลับมา ดี ทุกคนครับรู้สึกนะว่ามันจ้างรถแล้วมันแบบ และไปหยุดมันก็ไม่รู้ Super Ultra Vehicle เหรอ ตัวเนี้ย ว้าผมกำลัง ผมกำลัง ผมถามไม่ว่าทำไมรถมันดูเร็วขนาดนี้แล้วทำไมผม วิ่ง ผมสามารถ ผมวิ่งเร็วมากนะทุกคน อีแง่ผมวิ่งเร็วมากแล้วผมซีผมวิ่งเร็วกว่าผมวิ่งเร็วกว่ารถนี้ ว้าว ผมวิ่งเร็วมาก ผมวิ่งแบบสุดๆเลย ดูนะทุกคน ผมจะวิ่งเร็วกว่ารถคนนั้นแล้ว ผมกำลังวิ่งให้เร็วกว่ารถนั้น ผมวิ่งผ่าน ผมใกล้วิ่งผ่านแล้ววิ่งผ่านแล้วนะครับ แล้วทำไมรถคุณเปื้อนจังเลยครับ ผมจะวิ่งไปต่อ ผมวิ่งผ่านรถอันนึงแล้วนะ มันก็สนุกแหละถ้าเราคิดจินตนาการ มันก็ดูไม่สนุกก็เพราะว่ามันไม่ ผมไม่ได้วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น จริงผมอยากให้เราแบบสามารถวิ่งเร็วได้ เย้ ผมวิ่งแล้ว ผมกำลังวิ่งไปที่บ้านเพื่อนนะ ไปดูกันว่าบ้านเพื่อนมีอะไรบ้าง วิ่งไปดูผมวิ่งเร็วกว่ารถของเพื่อนอีก แล้วผมก็สามารถขึ้นไปดูของเพื่อนได้แล้ว โอ้ รถแบบนี้เหรอ มองขโมยตังค์เพื่อนได้ไหม เพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนไกลกับผมนะ ไกลกว่าเยอะเลย รู้สึกแหละ อ๋อเนี่ยเพื่อนคนนี้ ตังมา เดินขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็หยิบตังมา ไม่ใช่หยิบตัง <laughs> ผมไม่ได้หยิบตังมานะ ผมพูดผิด ผมแค่พูดผิด ความจริงผมแค่ทำความสะอาด และผมมาผิดด้าน ผมอยากไปด้านนั้นมากกว่า เพราะมันราคาน้อยกว่าด้านนี้แล้ว โอเคนะครับ ผมจะกระโดดไปด้านล่าง อะ เจ็บมาก เจ็บ ดูก็รู้ว่าถ้าผมกระโดดนะผมคงตุยแล้วน่ะ ขึ้นไป เออ ขึ้นไป จิบ ทางนี้แล้วผมก็ยังต้องมีอะไรที่ต้องซื้อบ้าง โอเค ถ้าอยู่ใกล้เขาจะให้ไปซื้อนะ ผมตอนแรกผมก็นึกว่าของเขาจะให้ซื้อของที่ราคาน้อยกว่า แต่ความจริงไม่แล้วทำไมผมเก็บอันนี้มาไม่ได้ วอลวอลวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์อู้ oak table silver lamp desk chair ceiling desk desk equipment carpet window window ตรงนี้ โอเค อันนี้อะไรอาจารย์เอออ่านไม่ทัน window curtain หา plant เอ่อ flat screen โอเค มีเสียงเพลงที่สุดดังมาด้วย modern lamp แล้วผมก็สามารถซื้อ modern couch coffee table มันไม่ใช่ coffee table <gasps> โอ้โอ้มีเตียงสัก คือผมงงนะ coffee table เหรอ หรือว่าผมอ่านผิด ผมอ่านผิดแน่เลย Window ก็เออผมซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ แต่ผมสามารถเปิด บางที่ให้เปิดตรงไหนก็ไม่รู้ ผมทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะปิด แล้วทำไมผมทำตรงนี้ไม่ได้ อ๋อได้ ผมต้องทำหน้าจออย่างนี้ Stone floor Brown tree Balcony railing โอเค แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วทำไมต้นไม้ไม่หล่นอะไรบ้างเลย ปีนปีอยากรู้ว่าผมเปิดนี้ค้างไว้มันจะเต็มไหม ไม่มีใครรู้ แล้วผมก็ไม่สามารถ โอ้อ๋อผมอยากได้เอาตังค์มา ไม่เป็นไรสองแสนดอลลาร์ น่าจะซื้อไหว <gasps> โอ้ไม่ของปลอม มันมีแค่นี้อ่า waterfall อ๋อมันก็คือน่าจะมีกลไกที่ทำให้มันทำที่ทำให้น้ำมันขึ้นไปตรงนี้มันก็ไหลลงมาตรงนี้ไปแต่แล้วทำไมมันต้องมาตรงนี้ด้วยไม่คิดหรอกว่าน้ำมันจะฟู่ฟื้นมันก็จะกระเด็นขึ้นบันไดแล้วคนก็จะเดินมาแล้วก็อ้าล่วงลงมาอีกรอบแล้วผมก็ว่ายน้ำไม่ได้ด้วยสิ่งที่ขัดใจมากที่สุด แล้วนี่คือกระจกหรือเปล่า มันดูมืดนะใช่มันคือกระจก คือทำไม มา ถ้าผมตังถ้าผมใช้ตังอันนี้ทั้งหมดผมก็จะจบคลิปแล้วละกัน วอลลูฟ อู้อันนี้ดูฟินฮี ดูฟินดีตอนนี้อยู่ตอนนี้ดูอบอุ่นฟิน Decoration โอ้ ลบ เดี๋ยว เราเหยียบบนนะ โอ้โหก็ได้ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ เกมนี้เริ่มแปลกแล้วผมก็อาจจะจบคลิปครับนึงแล้วกัน ผมโกงนี่เองนะ อะ เฮ้ย โอเค ผมโกงนิดนึงก็ไม่นับละกัน ฮะ อ้อ มันก็แค่เป็น นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เอาคุณหลอกดวง หลอกดาว ซันเบด เป็นที่นอนได้เหรอครับ แล้วทำไมของแค่พวกนี้ราคา สองหมื่น ดอลลาร์ ผมรู้สึกเศร้ามาก โอเคนะ ผมก็จบคลิปแล้วนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโมชแนลมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ